สวัสดีครับผมผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบดอกสว่านสองตัวนี้ฮะ ว่าตัวไหนนะมันเป็นของแท้หรือใช้ดีกว่ากันเดี๋ยวผมจะมาอธิบายท่านฟังเนาะ แต่ว่าถ้าให้ท่านมองด้วยตาเปล่าเนี่ยท่านก็ไม่รู้ว่า ตัวไหนเป็นของแท้ตัวไหนเป็นของปลอมถ้าเกิดเราไม่ได้ดูยี่ห้อเนาะเพราะว่ามันเหมือนกันเป๊ะนะฮะเหมือนกัน นิดหน่อยที่ว่าจะ ไม่เหมือนกันนิดนึงนะฮะแต่มองในภาพรวมนี่ก็ถือว่าเหมือนกันนะฮะนี่ถ้าเกิดเราไม่ได้ดูยี่ห้อมันตาประทับตรงเนี้ยนะฮะ ผมจะมาเอาของที่ไม่ค่อย ดีก่อนนะมาเปรียบเทียบกัน ของที่ไม่ดีของยี่ห้อก็พอใช้ได้นะถือถือไม่ใช่ว่าถือว่าไม่ดีก็พอเจาะได้แต่ว่ามันมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณนั้น ของมามากาโต้นะฮะประมาณนั้นนี่ครับ การวิธีการทำก็เนื้อก็ใช้ได้แต่ว่าค่าบาย ค่าบายที่มันเชื่อมติดตัวเนี้ยผมว่ามันจะไม่ ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเคยใช้มา เจาะได้ไม่นานนะฮะตัวนี้มันจะจะสึกหรอไปเลยจะสึกไปเลย นะครับ นี่คือการคือคือของยี่ห้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถือว่า ช่างบ้านๆก็สามารถใช้ได้ตัวนี้เนาะถ้าไปเจาะปูนเจาะแขวนอะไรนิดหน่อยถ้าเป็นงานประจำจริงๆอ่ะ รุ่นนี้ไม่น่าไม่น่าไม่น่าได้ยาวนะครับตัวนี้เนาะ มาดูตัวนี้ฮะมาดูตัวที่ผมใช้ประจำแล้วก็ใช้ได้นานมาก บางทีใช้จนจบงานเลยตัวนี้ เจาะใส่ อะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ผมใช้มานะเป็นของ ซี เอฟ Cooper นะรุ่นนี้ แล้วค่าบายตรงนี้ ดูค่าบายตรงนี้จะหนามากครับตรงนี้ความแตกต่างจะหนาแล้วผม เจาะอะไรก็แล้วแต่ทำงานไปเนี่ย ค่าบายตรงนี้จะไม่สึก ยังใช้ได้ตลอดตัวนี้นะผมใช้มาแบบ บางทีผมจบงานใช้งานมาเป็นแบบ แต่ก่อนผมใช้งานมาเป็นแบบเดือนสองเดือนก็ยังใช้ได้ตัวนี้ เจาะงานไทยแบบทุกอย่างนะ นะ นี่ครับผม ถือว่าใช้ได้นะของ ซี เอฟ เนี่ย มาตรฐานเขาอยู่นะครับ เพราะว่าค่าใบตัวนี้มันน่าจะเป็นของดีอ่ะ น่าจะเป็นของแท้ เพราะว่า เวลาเราเจาะไปปุ๊บมันจะไม่สึกไวตัวนี้ นะ ก็ใช้กันนานๆไปเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาเปรียบเทียบดอกสว่านโรตารี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่า วิธีการเลือกดอกสว่านก็ต้องดูด้วยนะฮะว่าถ้ายี่ห้อ ที่มันมาตรฐานนะฮะนะครับ เราก็เอาไปใช้ดูได้บางคนยังไม่รู้นะเอาไปใช้ดูได้ว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดีนะฮะ ค่าบายตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกันเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบกันเลยฮะใกล้ๆนี่ฮะเปรียบเทียบกัน ความความหนาของช่วงเนี้ยนี่ครับช่วงความหนาของของของเนี้ย มันจะหนากว่ากันนะมันจะอ้วนอ้วนเหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่จะบางด้านนี้อันนี้จะบางนะ นี่จะอันนี้จะหนานะตัวเนี้ยตัวนี้จะหนาหนาเนี่ยเปรียบเทียบกันได้เลย เปรียบเทียบกันได้เลยฮะหนามันด้านนี้จะหนากว่า ค่าบายมันหนาแล้วมันก็จะทน ทำงานได้นานกว่าปกตินะครับแต่รุ่นนี้มันปุ๊บมันจะสึกหรอมาเลยเวลาเราเจาะอะไรเข้าไปนะครับก็ราคาถูกกับราคาแพงก็แตกต่างกันนะฮะนี่ครับเราเปรียบเทียบนี่มองไม่มองไม่ออกนะว่าตัวไหนเป็นตัวไหน นี่ให้บางทีให้ ให้ให้อ่าท่านผู้ชมเลือกไงยังเลือกไม่ถูกนะถ้าไม่ได้ดูยี่ห้อนะ แบบเนี้ยไม่ไม่ไม่รู้นะครับนี่ครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่ว่าเจาะที่ที่ใช้ดอกสว่านโรตารี่แบบนี้นะ ครับเลือกใช้ดอกสว่านที่มันมาตรฐานนะเราจะใช้ได้นานนะครับ บางทีเจาะไป กำลังทำงานแบบเพลินๆแล้วเจาะไม่เข้าเงี้ยเจาะกระเบื้องเจาะอะไรเนี่ยมันมันเจาะไม่ค่อยเข้าในหน้าแบบนั่นมากเลยฮะนี่ประมาณนั้นเพราะว่า ให้ใช้ใช้ของดีไปเลยครับผมนะนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกนะครับเพื่อเป็นแรงใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ